นี่ก็จะเป็นดงดอกเทียนนะ แต่ว่าจะชันนะ น่าจะถ่ายยากอยู่ ด้านหน้าเราก็คือเซกะตามนะครับ จะมีน้ำตกเล็กๆ ขวามืออีกอันหนึ่ง พอดีนี่เรามาถึงประมาณ 4 โมงกว่า 4 โมงแล้ว เหมือนพระอาทิตย์จะตกอยู่ด้านหลังนะ อาจจะมืดๆ สักหน่อย จากเดินลงเขามาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆ นะ เราก็มาถึงลำห้วย แล้วก็เห็นเซกะตามอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนี่จะเป็นดอกเทียนนะ กำลังบาน อยู่ตามแนวหน้าผาเลย เดินยากหน่อย ว่าเราเดินไปดูน้ำตกใกล้ๆ กัน ทางเดินก็เป็นก้อนหินนะ เดินระวัง มันไม่เรียบนี่แหละ หาเท้าพลิกเท้าแพลงได้ ดอกเทียนนะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นลานหินหน้าแคมป์เหมือนกันนะ โอ้ ลองเยอะอยู่ เดินเป็นหินเลยนะ หินตะปุ่มตะปำ
ค้นพบได้ยังไงพี่หนึ่ง
ฮะ
ค้นพบได้ยังไง
ค้นพบโดยพี่อิม พี่อิมเดินหลงมา <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจ ตอนแรกว่าจะไม่พามาละ เวลาไม่พอ <laughs> โอ้ย ก็อยู่บริเวณหน้าน้ำตกนะละอองจะเยอะซะหน่อย เราเดินมาทางด้านขวามือนะของน้ำตก จะมีน้ำตกน้อยๆอยู่มีดอกเทียนด้วย โอเคก็ยังไงก็รักษาดอกเทียนหน่อยแล้วกันนะครับให้คนอื่น โอเค นี่น้ำตกน้อย เออ สวยดี เซกะตามนะครับ ด้านข้างขวามือนะ ก็จะมีน้ำตกเล็กๆอยู่ นี่ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆด้านข้างของเซกะตามนะ ด้านขวามือ ดอกเทียน เซกะตามนะอยู่ไกลๆช่วงขาขึ้นกลับ ก็จะมีช่วงนี้ครับที่ดินจะเละหน่อย เดินลงมาสักระยะหนึ่งก็จะเป็นดินเละเลย
นำให้นะฮะ นี่ฝากตรงนี้หน่อย
แป๊บนึงโอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเป็นช่วงแล้วกันเดี๋ยวผมช่วยข้างบน
มา
ได้ไหมเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงรอสักเดินขึ้นมาถึงประมาณ5 โมง จากบ่าย 4:20 ก็40 นาที โอเค ลง35ขึ้น40ก็อันนี้นำโดยนักวิ่งนะครับ ได้รางวัลหลายรางวัลนะครับผม โอเคนั่งพักสักครู่เดี๋ยวเดินทางต่อ